เดี๋ยวผมจะแนะนำว่าหมอนแต่ละรุ่นนะครับกับเงื่อนไขที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย หมอนรุ่นไหนเหมาะกับเงื่อนไขแบบไหนเหมาะกับหมอน LEREEN รุ่นไหนนะครับเดี๋ยวผมจะสวิตช์หน้าจอไปให้ดู ว่าหมอนของผมมีกี่รุ่นนะครับและเหมาะกับใครบ้างนะครับโอเคนะครับเริ่มแรกเลยนะครับสำหรับคนที่นอนหมอน นุ่มต่ำเดี๋ยวนะครับ สักครู่นะครับ โอเคอันนี้นะครับ หมอนรุ่น Extra Soft ตัวนี้นะครับ ผมแนะนำสำหรับคนที่ตัวเล็กนะครับแล้วก็ นิสัยการนอนคือนอนคว่ำ หรือนอนหงายกรณีที่คนนอนคว่ำไม่ว่าคุณจะน้ำหนักตัวแค่ไหนนะครับคุณต้องใช้หมอนต่ำเพราะฉะนั้นหมอนรุ่นนี้เหมาะกับคนที่นอนคว่ำ โดยที่น้ำหนักตัวก็น้ำหนักตัวเท่าไหร่ก็ได้ล่าสุดเนี่ยผมเจอลูกค้าอยู่ท่านหนึ่งนะครับน้ำหนัก160กิโลโดยปกติถ้าเกิดคนน้ำหนัก เขามาที่ช็อปเนาะเขามาอยากให้ผมแนะนำให้โดยปกติคนที่น้ำหนักตัวเนี่ย100 up เนี่ยครับจะต้องนอนหมอนสูงหมดเลยนะครับหรือนอนหมอน king size แต่ลูกค้าท่านนี้เป็นลูกค้าที่นิสัยการนอนของเขาเนี่ยเกิดจากการนอนที่เป็นนอนหมอนต่ำมาตั้งแต่เด็ก แล้วก็ จะนอนหมอนสูงไม่ได้ถึงแม้จะน้ำหนักจะตัวจะเพิ่มขึ้นเนี่ยเขาต้องนอนหมอนต่ำเพราะฉะนั้น เวลาเขามา test วันก่อนนะครับหมอนที่เขาเลือกไปคือหมอนรุ่นนี้ สำหรับคนนี้น้ำหนัก160แต่เป็นกรณีพิเศษเลยครับตั้งแต่ผมสร้างแบรนด์ LEREEN มานะท่านนี้เป็นท่านแรกเลยที่ผมเจอเหตุการณ์แบบนี้เนาะที่น้ำหนักตัว160แล้วเลือกนอนหมอนที่เป็นรุ่น Extra Soft ซึ่งเป็นหมอนที่รุ่นต่ำสุดรุ่นนี้นะครับหมอนรุ่นนี้นะนอกจากนอนคว่ำแล้วจะเป็นคนที่นอนหงายสำหรับอย่างเช่นหมอนเด็ก สัก10 ขวบต่างๆเหล่านี้นะสามารถนอนหมอนรุ่นนี้ได้แล้วก็ สาวๆวัยรุ่นนะน้ำหนักไม่เกิน45กิโลก็แนะนำหมอน Extra Soft รุ่นนี้นะครับโอเค กรณีที่ น้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นอย่างเช่นมากกว่า45กิโลเนาะแล้วก็เป็นคนที่นอนหงาย ผมจะแนะนำรุ่นนี้ครับ สักครู่นะครับ รุ่นเลอซอฟครับรุ่นนี้ฮะ รุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้โดยปกติแล้วเนี่ย เกือบจะ 80% ของผู้หญิงที่เป็นลูกค้าของผมนะครับผู้หญิงวัยทำงานผู้หญิงวัยรุ่นแล้วก็ คนที่ชอบนอนหมอนโรงแรมนะครับแล้วชอบนอนหงายหรือนอนตะแคงก็ได้น้ำหนักประมาณสัก ไม่เกิน50หรือว่า50ติดๆ50นิดๆนะครับแล้วก็อยากจะได้ฟีลลิ่งแบบโรงแรมแล้วก็นอนแบบสบายๆนอนแบบจมๆเนาะ สูงขึ้นมาอีกนิดนึงไม่ได้เป็นหมอนแบบต่ำมากผมแนะนำรุ่นนี้นะครับเป็นรุ่นเลอซอฟ นะครับหมอนรุ่นนี้นอนสบายมากผมจะส่งโรงแรมก็คือรุ่นนี้รุ่นเลอซอฟนะครับโดยส่วนใหญ่นะครับ โอเค ทีนี้กรณีที่ บางท่านเนี่ยชอบนอนตะแคงน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นแล้วนอนตะแคงอย่างเช่นน้ำหนักตัวมากกว่า55กิโลเนาะสำหรับเป็นผู้หญิงผมจะแนะนำ หมอนรุ่นนี้ฮะ รุ่นเลอคอมไฟครับ นอนหมอนรุ่นนี้ครับหมอนรุ่นนี้สำหรับท่านที่ อย่างเช่นผู้หญิงสักน้ำหนักไม่เกิน55กิโล50ถึง55กิโลแล้วนอนตะแคง ผมแนะนำรุ่นนี้นะครับหรือผู้ชายนะครับที่นอน น้ำหนักสัก60 70นะครับแล้วนอนตะแคงก็รุ่นนี้ได้นะครับ สามารถที่นอนแบบนอนสบายเลยครับนอนตะแคงมันจะรองรับ ระหว่างไหล่กับคอของเราได้พอดีนะครับแล้วจะเป็นหมอนที่ค่อนข้างจะนุ่มมันจะแอบสอบได้ดีนะครับแนะนำหมอนรุ่นเลอคอมไฟตัวนี้เลยครับแต่สำหรับผู้หญิงที่นอนหงายนะผมไม่ค่อยแนะนำผู้หญิงทั่วไปเนาะน้ำหนักประมาณ50ถึง55นอนหงายไม่แนะนำรุ่นนี้นะครับให้ไปใช้รุ่นเลอซอฟก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำไปแล้วนะครับ ทีนี้แล้วถ้าเกิดกรณีที่ลูกค้า น้ำหนักตัว70 up แล้ว น้ำหนัก70 up แล้วนอนตะแคงสามารถนอนรุ่นนี้ได้คือเลอคอมไฟได้เหมือนกันนะครับแต่เมื่อไหร่ก็ตามน้ำหนักของเราเนี่ยอยู่ระหว่าง70ถึง80กิโลนะแล้วก็นอนตะแคงผมแนะนำให้ใช้รุ่นนี้ฮะ รุ่นเลอเฟิร์มอันนี้ฮะรุ่นเลอเฟิร์มใบนี้ รุ่นเลอเฟิร์มใบนี้นะครับเหมาะสำหรับคนที่น้ำหนัก จะเฉียดแบบ 75-80 กิโลนะฮะแล้วก็นอนหมอนค่อนข้างที่จะสูงอย่างที่ผมบอกไปแล้วนะถ้าเกิดโดยปกติคนที่ ชอบนอนหมอนสูง คนที่นอนตะแคง คนที่นอนตะแคง ต้องนอนหมอนสูงคือนอนหมอนรุ่นนี้ฮะ จะรองรับได้ดีคือคนนอนตะแคงครับโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยที่ผมมาเจอผมนะ เขานอนตะแคงแล้วเขาบอกว่าเวลานอนแล้วนอนปวดคอมากโดยส่วนใหญ่ปัญหาที่เจอคือเขานอนหมอนต่ำครับหรือว่าหมอนใบนั้นนะครับใช้มาหลายปีแล้วแล้วไม่ยอมเปลี่ยนสักทีแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะในอดีตมันก็ดีแต่ทำไมตอนนี้มันไม่สบายแล้วอ๋อหมอนมันแบนครับแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นมันถึงเวลาแล้วว่าเราต้องเปลี่ยนเราต้องเปลี่ยนหมอนครับแล้วก็หมอนใบนี้ก็จะทำให้ชีวิตการนอนของเขาดีขึ้นใบนี้นะครับคนที่นอนตะแคงนะครับ อยู่ เป็นวัยทำงานนี่แหละครับอยู่ระหว่างน้ำหนักอยู่ระหว่าง 75ถึง80หรือ 80 นิดๆได้นะครับเป็นหมอน size standard หรือน้ำหนัก 80 ขึ้นแต่ว่านอนตะแคงใบนี้ได้มันจะทำให้รองรับช่องว่างระหว่างคอกับไหล่ของเราได้พอดีเนาะแต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าที่นอนหงายผมจะไม่ค่อยแนะนำรุ่นนี้นะครับรุ่นนี้เหมาะกับคนที่นอนตะแคงนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวเยอะเยอะนิดนึงถ้านอนหงายให้ลดระดับลงมาคือรุ่นเลอคอมไฟก่อนหน้านี้นะครับ โอเค อันนี้รู้แล้วนะครับทีนี้กรณีที่ แบบนี้ล่ะ กรณีที่เป็นสาว เป็นหุ่น plus size เป็นหุ่น plus size ต้องนอนหรือว่าเป็นผู้ชายหุ่น plus size เห็นไหมฮะ คนส่วนใหญ่นะครับที่เป็นหุ่น plus size เนี่ย สมมุติน้ำหนักเนี่ยสัก เอายังไงสักเกิน 90 ดีกว่าเนาะเฉียด100อ่ะที่เป็นหุ่น plus size หรือ100 up อะครับ หมอน4รุ่นที่ผมแนะนำมาก่อนหน้านี้ไม่ว่าจะเป็น Extra Soft Le Soft Le Comfy Le Firm หมอน4ใบนี้นะครับเขานอนไม่ได้ฮะถ้าเกิดที่เป็นหุ่น plus size น้ำหนักตัวของเขานะครับมันจะไปกดทับหมอนจนแบนแต่เลยนะครับวิธีแก้ปัญหาคือคุณต้องหาหมอนใบใหญ่นะครับเป็นหมอนไซส์ใหญ่แล้วจะต้องมีความหนาแน่นค่อนข้างสูงเชื่อไหมครับว่าลูกค้าที่เป็นหุ่น plus size นะแล้วเจอหมอนรุ่น king size ของผมนะหมอนใบนี้จะเป็นหมอน king size นะครับแต่มันจะมีความหนาแน่นค่อนข้างสูง นอนหมอนใบนี้ในชีวิตของเขาเนี่ยสบายขึ้นมากนะครับแล้วก็วิธีการนอนของคนหุ่น plus size นะ ถ้าคุณนอนหงายนอนหมอนใบนี้นอน king size เนี่ยสบายมากๆนะครับแต่ถ้าคุณนอนตะแคง หมอนใบใหญ่ไซส์นี้นะครับจะนอนลำบาก ถ้าคุณนอนตะแคงให้กลับไปนอนรุ่น Le Firm ซึ่งเป็นรุ่นก่อนที่ผมแนะนำตะกี้นะครับเพราะว่าหมอนใบนั้นนะครับมันจะเป็นไซส์มาตรฐานก็จริงแต่มันจะมีความแน่นมันจะช่วยรองรับ คอกับไหล่ตอนที่คุณนอนตะแคงได้ แต่กรณีคือคนหุ่น plus size แล้วนอนหงายผมแนะนำให้นอนหมอนรุ่น Le King นะครับไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายน้ำหนักจะเฉียด100หรือ100 up ให้นอนหมอนใบนี้แล้วชีวิตของคุณจะสบายมากขึ้นนะครับโอเค ส่วนหมอนรุ่น King Size อีกรุ่นหนึ่งนะครับจะเป็นหมอน feeling แบบโรงแรม สักครู่นะครับ เนี่ยฮะ ตรงนี้นะครับจะเป็นหมอนรุ่น Le Queen นะครับหมอนรุ่น Le Queen เนี่ย จะมีความนุ่มใกล้เคียงระหว่างรุ่น Extra Soft กับรุ่น Le Soft ที่เป็นหมอนไซส์มาตรฐานแต่จะมีความใหญ่ขึ้นเวลาเราไปนอนในโรงแรมพวก5ดาวครับโดยส่วนใหญ่แล้วผมจะส่งรุ่น Le Queen คู่กับหมอนที่เป็นไซส์มาตรฐานหรือรุ่นใบเล็กครับคือรุ่น Extra Soft หรือไม่ก็ Le Soft จะเป็นการ mix ทำให้หมอนมีมิติมากขึ้นในบนเตียงของเราเนาะเพราะฉะนั้นหมอนที่อยู่ในโรงแรมโดยส่วนใหญ่ที่ผมส่งให้คือรุ่น Le Queen เป็นรุ่นหมอน King Size ต้องแจ้งก่อนนะครับเป็นหมอน King Size เป็นหมอนใบใหญ่แต่ความนุ่มเนี่ยมันมีความนุ่มต่ำเขาเรียกว่ารุ่น Le Queen สำหรับหมอนของ LEREEN ของผมนะฮะ แต่ว่ากรณีที่เป็นหมอนไซส์ใหญ่และมีความหนาแน่นสูงเนี่ยเหมาะสำหรับคนหุ่น plus size คือรุ่น Le King ต้องแยกกันให้ชัดตรงนี้ก่อนนะครับหมอนเป็นไซส์เดียวกันเนาะโอเคส่วนราคาก็ตามในรูปเลยฮะอันนี้คือราคาที่เป็นอยู่ปัจจุบันเนาะ โอเค ปรับนะครับทีนี้ อีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ผมทำขึ้นมาเนี่ยก็คือหมอนรุ่นนี้ สักครู่นะฮะโอเคหมอนรุ่นเลอเฟกเชื่อไหมครับว่ากรณีที่เราขายออนไลน์เนี่ย ในการพูดคุยซักถามเนี่ยบางคนเนี่ยคือ ให้รายละเอียดที่ไม่ชัดเจนแล้วบางคนก็สับสนในตัวเองวิธีการแก้ปัญหาของผมก็คือว่าผมจะทำหมอนรุ่นนี้เป็นรุ่นพิเศษขึ้นมาแล้วผมจะมีซิปเพื่อจะ ให้ลูกค้าเนี่ยปรับระดับของความนุ่มของหมอนเนี่ย ตามความถนัดของลูกค้าเนาะเพราะว่าบางคนเนี่ยตอบไม่ชัดเจนแล้วก็ให้รายละเอียดไม่ได้เพราะฉะนั้นมันจะเกิดความไม่แน่ใจเกิดขึ้นเนี่ยผมจะแนะนำรุ่นเลอเฟล็กตรงนี้ก็คือมีซิปแล้วก็สามารถถอดใยเนี่ยออกได้ แต่เชื่อไหมครับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่ ขายได้น้อยที่สุดเลย <laughs> เพราะว่าถึงแม้ว่าเป็นตัวที่แบบว่าดูเหมือน จะช่วยให้ลูกค้าเนี่ย ตอบสนองความต้องการของเขาเองได้นะแต่ลูกค้าส่วนใหญ่เนี่ยจะมีความขี้เกียจอยู่ในตัวเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาไม่อยากที่จะแบบเปิดซิปขึ้นมาแล้วก็ดึงเส้นใยออกมาเขารู้สึกมันยุ่งยากเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะกลับไปเลือกซื้อรุ่นก่อนหน้านี้ที่ผมแนะนำอยู่แล้วแต่ว่าที่ผมทำขึ้นมารุ่นนี้เนี่ยเพื่อเพิ่มทางเลือกให้กับลูกค้าแค่นั้นเองเนาะโอเคอีกรุ่นนะครับที่เป็นหมอน หมอนยาวเขาเรียกหมอน body เนาะ อันนี้คือเรียกหมอน body นะครับหมอน body ตัวนี้นะครับในอดีตเนี่ย หรือว่าปัจจุบันนี้แหละเราส่วนใหญ่เราจะใช้หมอนข้างกันใช่ไหมแต่ว่า เราก็บางคนเนี่ยไปนอนโรงแรมแล้วจะเจอหมอนยาวๆเนาะเพราะฉะนั้นหมอนใบนี้เขาเรียกว่าหมอน body ก็คือสามารถหนุนก็ได้ความนุ่มก็อยู่ใกล้เคียงกับระหว่างรุ่นเลอซอฟที่เป็นหมอนไซส์มาตรฐานนะครับ แล้วก็สามารถเอามากอดได้เห็นไหมเหมือนน้องในรูปเห็นไหมฮะก็คือสามารถที่จะเอามากอดได้ทั้งกอดได้ทั้งหนุนได้ด้วยนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็มันก็เป็นใบใหญ่ใบยาวเนาะพอเวลาวางบนเตียงมันจะดูเทอะทะเพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับโจทย์ของลูกค้าว่าเราชอบแบบไหนเลือกกับให้เหมาะกับรุ่นของเราที่เราต้องการดีกว่าเนาะอันนี้คือคำแนะนำจากผมนะครับ โอเค หมอนทั้งหมดนะครับของ LEREEN เนี่ยมี เกือบ10รุ่นเห็นไหมฮะจริงๆมีอีกนะฮะคือรุ่นเลอฮอนโลแต่ว่าผมไม่ได้แนะนำในคลิปนี้แล้วกันเนาะเพราะทั้งหมดเนี่ยเป็นหมอนที่เป็นหมอนรุ่นพรีเมียมทั้งหมดนะฮะหมอนของ LEREEN นะครับที่ผมบอกแล้วว่าผมจะไม่ใช้คำว่าหมอนสุขภาพเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเวลาเราซื้อไปอย่างเช่นเราซื้อในท้องตลาดนะครับขอสวิตช์กลับไปที่หน้าจอผมนะครับ โอเค สังเกตว่าผมจะไม่ใช้คำว่าหมอนสุขภาพเพราะสุขภาพของแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณจะใช้หมอนหนึ่งใบแล้วไป เราจะซื้อหมอนหนึ่งใบแล้วมันจะทำให้หมอชีวิตหรือสุขภาพของเราดีขึ้นเนี่ยความเป็นจริงมันไม่ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าไปหลงกลกับคำว่าหมอนสุขภาพ ผมเห็นล่าสุดอย่างเช่น topper สุขภาพก็เหมือนกัน topper ก็เหมือนกันนะฮะเห็นว่าของ LEREEN มีตั้ง4รุ่นเพราะฉะนั้นเราต้องเลือกให้เหมาะกับเรามันไม่ได้บอกว่าหมอนสุขภาพแล้วทำให้สุขภาพของเราดีขึ้นไม่ใช่นะฮะอย่าไปหลงกลนะฮะผมจะไม่ใช้คำว่าสุขภาพเลยไม่ว่าจะเป็นหมอนหรือ topper หรือเครื่องนอนของผมนะ แต่เครื่องนอนของ LEREEN นะครับ กันไรฝุ่นได้ 99.97% อันนี้สุขภาพจริงๆเพราะผมมีใบ cer ของสถาบันจากสถาบันวิจัยฝุ่นศิริราชออกมาแล้วนะครับ 99.97 เพราะฉะนั้นผ้าหุ้มหมอนของผมนะฮะ สามารถป้องกันไรฝุ่นได้ถึง 99.97% อันนี้แหละฮะสามารถที่ป้องกันในเรื่องของไรฝุ่นได้จริงๆคำว่าป้องกันเรื่องไรฝุ่นนะครับมันคือผ้าที่หุ้มหมอนเป็นผ้าขาวครับเป็นผ้าสีขาวที่ก่อนที่เราจะใส่ปลอกอันนั้นแหละครับเป็นผ้าที่ป้องกันไรฝุ่นเพราะว่าไรฝุ่นมันจะเข้าไปข้างในได้มันจะช่วยป้องกันตัวนี้ได้นะครับตัวนี้จะช่วยป้องกันไรฝุ่นได้เพราะฉะนั้นต้องเข้าใจสิ่งเหล่านี้ก่อนนะครับ โอเควันนี้ ผมได้อธิบายแล้วนะครับว่า เรื่องของหมอนนะครับว่าวิธีการเลือกหมอนเนี่ยเราต้องเลือกแบบไหนก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องรู้ก่อนว่านิสัยการนอนของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะครับเรามีโรคประจำตัวหรือไม่ เรื่องของโรคประจำตัวอีกอันหนึ่งก็คือคนที่เป็นเรื่องของ เขาเรียกกระดูกคอเสื่อมเนาะโดยส่วนใหญ่เนี่ยคุณจะต้องนอนหมอนต่ำเท่านั้นนะครับห้ามนอนหมอนสูงหมอนที่ผมแนะนำตะกี้ผมลืมพูดไปหมอนที่ผมแนะนำคือรุ่น Extra Soft นะครับเป็นนอน หมอนนุ่มต่ำแค่นั้นนะครับโอเค กลับไปเรื่องเดิมนะครับก็คือเรื่องของสุขภาพของเราก็จำเป็นจะต้องรู้นะครับแล้วก็ท่านอนของเราเราต้องรู้ว่าท่านอนของเราโดยส่วนใหญ่แล้วในหนึ่งคืนเนี่ยเรานอนท่าไหนนะครับแล้วก็น้ำหนักตัวของเราก็มีผลกับการเลือกหมอนเอาง่ายๆนะครับ หมอนเวลาเรานอนลงไปแล้วเนี่ยมันจะแบนจมใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะต้องแจ้งมาทางผมนะครับพวกเราจะต้องแจ้งมาทางผมนะครับว่าเราน้ำหนักตัวเท่าไหร่ท่านอนอะไรผมจะได้แนะนำได้ถูกนะครับแล้วก็ ตัวของฟูกที่นอนถ้าฟูกนุ่มไป ถ้าฟูกนุ่มอย่าใช้หมอนสูงนะครับถ้าฟูกนุ่มอย่าใช้หมอนสูงเพราะมันจะทำให้คุณ เวลานอนนะครับ นุ่มเนี่ยหลังเราจะแอนใช่ไหมแล้วหมอนจะเลยสูงทำให้เราปวดหลังปวดคอเข้าไปอีกนะครับเพราะฉะนั้น แต่กรณีที่เป็นหมอนที่นอนแน่นเราสามารถเลือกหมอนตามรุ่นที่ผมเงื่อนไขอธิบายไปแล้วนะครับหมอนที่นอน แน่นเฟิร์มนะครับ ที่นอนที่ผมบอกไว้ก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนนะครับบอกว่าอย่าซื้อที่นอนที่นุ่มเพราะมันจะเป็นต้นเหตุของอาการปวดหลังแล้วคุณจะเลือกหมอนที่ยากมากในการเลือกหมอนให้เหมาะกับที่นอนของเราด้วยเนาะเพราะฉะนั้น สิ่งเหล่านี้นะครับเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับเครื่องนอนแล้วก็สำหรับเคล็ดลับในการเลือกหมอนให้ชีวิตของเราเนี่ยดีขึ้นอย่างหมอนของผมเนี่ยทำมาเกือบ10รุ่นเพราะฉะนั้นการก่อนที่จะซื้อหมอนเราต้องมาพูดคุยกันก่อนนะครับ ส่วนของโปรโมชั่นต่างๆของ LEREEN ของผมนะครับก็ขึ้นอยู่กับว่า แต่ละช่วงมีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับถ้าหากว่าหลายท่านใดนะครับมีคำถามเรื่องหมอนแล้วก็อยากจะได้คำปรึกษาจากผมแล้วก็ทีมงานนะครับสามารถทักเข้ามาได้เลยนะครับยินดีให้คำปรึกษาวันนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามคลิปของผมนะครับสวัสดีครับ